น่าสร้างคอนิจิวะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง Mini Gaming by หมิวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาสปอยอัปเดตใหม่ อี พี สอง กันค่ะวู้ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาสปอยเกี่ยวกับ การเลี้ยงสัตว์ไอเทมใหม่ วิธีการปลุกบอสใหม่ แร่ใหม่ ก็อะไรหลายอย่างใหม่ๆเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้พูดผิดเยอะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ และถ้าใครพร้อมดูแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาที่อันแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมฆนะคะ ถ้าเราเหยียบมันไปแล้วเนี่ย ถ้าเราตกลงมาเนี่ย มันก็จะโดน buff นะคะ มันก็จะเป็น buff ที่แบบป้องกันการตกนะคะ มันก็จะป้องกันการตกให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อยู่ข้างล่างนี่ค่ะ เป็นรูปเท้านะ เป็นสถานะรูปเท้า อันต่อมาจะเป็นวัวนะคะ ถ้าเราเอาผลไม้ป่าให้มันนะคะ เราก็จะสามารถเชื่องกับวัวได้ แล้วถ้าเราเอาอานม้าให้มันนะคะ คลิกที่มันเนี่ย เราก็จะสามารถ ขี่มันได้แล้วนะคะ นี่ก็จะสามารถขี่มันได้ แล้วถ้าเราเอาจอบเพชร จอบเพชร หรือว่าจอบอะไรพวกนี้จอบอะไรก็ได้ คลิกที่มันเนี่ย มันจะกลายเป็นมันมันจะกลายเป็นวัวที่ไถนาได้เหมือนกับเอ่มกระบือบ้านเราเลยนะคะ พูดคำหยาบไม่ได้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย เอ้ย แต่เราก็เคยพูดคำหยาบไปแล้วนี่ นี่นะคะ วัวเนี่ยมันก็จะสามารถไถตรงนี้ได้เนาะ เออ มันก็มีข้อดีตรงนี้แหละ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นปูพ่นไฟตัวนี้เนี่ยเราเคยสอนไปแล้วนะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่ง เราเคยสอนในเซิร์ฟจีนไปนะคะ เราแค่เอาปลาย่างให้มันเยอะๆนะคะ แล้วก็มันก็จะเชื่องได้แล้ว มันจะอยู่ที่ภูเขาไฟนะคะ ไบโอมภูเขาไฟ แล้วถ้าเราเอาอานม้าให้มันเนี่ย เราก็จะสามารถขี่มันได้นะคะ แล้วเพิ่งค้นพบความสามารถอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถลงลาวาได้นะคะ นี่มันสามารถลงลาวาได้แล้ว ก็เออมันมีดีตรงนี้แหละ มันสามารถลงลาวาได้แบบเดิน เดินตรงลาวาได้เลยอะ โดยที่เราไม่โดนไฟด้วยนะ อันต่อไปก็จะเป็นแร่ใหม่ คือจำชื่อแร่ไม่ได้นะคะ ก็มาอัดเสียงอีกทีก็จำชื่อแร่ไม่ได้ แร่ก็เยอะเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถาดใส่อาหารนะคะ สามารถใส่ เอ่อ ฟืด ฟืด ฝืดหญ้าอะไรนั่นอะใส่ไว้ได้นะ แล้วก็ใส่ ใส่ลงไปตรงนั้นอะมันจะใส่ได้ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นพวก อะไรนะ อ่านไม่ออก อ่านออกแต่ว่ามันตัวหนังสือมันเล็กอะมองไม่เห็น นี่นะคะ เราก็จะสามารถวางแบบนี้ได้เนาะ ให้พวกวัวพวกอะไรเนี่ยกินได้ อันต่อมาก็จะเป็นสามอย่างนี้นะคะ ก็จำชื่อไม่ได้อีกเช่นเคย อันนี้ ดาบเพลิงแตกหักมั้ง แล้วก็ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์จำได้แค่สองอันนะอีกอันนึงจำไม่ได้ อันนี้นะคะสามารถเอาไปปลุกบอสได้นะ ปลุกบอสใหม่ก็คือบอสเงาจิตมายาหรือว่าบอสความว่างเปล่านะ ส่วนอันนี้นะคะ รูปปั้นหินเนี่ยจะสามารถ save ได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้หนึ่งดาวนะ ถ้าเราเนี่ย save แล้วนะคะ มันก็จะมีรูปปีกสีทองขึ้นนะคะ นี่พวกเราก็จะเป็นการ save แล้ว ถ้าเราตายนะคะเรามันก็จะมาเกิดใหม่ตรงนี้เลย อันต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกผลไม้ที่ติดอยู่ตามใบไม้นะคะ ก็มีเชอร์รี่ มีเอ่อ อย่างนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นไดโนเสาร์ อันนี้ไอ้ถ้วยที่เราถืออยู่เนี่ย ไก่ย่างนะคะ สามารถเอาไปให้ไดโนเสาร์ได้นะ มันก็จะเชื่องได้ด้วยนะ อันนี้มันเปลี่ยนอาหารใหม่แล้ว นี่นะคะ เราก็จะสามารถเชื่องได้เนาะ เชื่องกับไดโนเสาร์ได้ แล้วก็ขี่ไดโนเสาร์ได้ ถ้าเรา unmask ไปใส่มันนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นนกกระจอกนะคะ ถ้าเราเอาวอลนัทเนี่ย ให้มันกินนะคะ เนี่ยอันเนี้ย ให้มันกินเนี่ย มันก็จะเชื่องนะคะ แต่อาจจะใช้หลายอันหน่อยเนาะ วอลนัทหา หาได้จากเกาะลอยฟ้านะคะ แล้วตัวนี้เนี่ย เราจะสามารถทำมันติดตัวไปก็ได้ หรือว่าจะให้มันนั่งลงก็ได้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ชอบมากอยากได้ ในโหมดผจญภัยอะนะ เล่นอยู่ อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากออกซิเจนนะคะ ถ้าเราเอามาใส่แล้วเนี่ย อันนี้มันใช้ในยาม ในยามฉุกเฉินนะคะ ก็จะใช้ได้ในอวกาศเนาะ แต่มันจะไม่ค่อยทนทาน อันต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าเนาะ กระเป๋าอันนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาไปนรกเนี่ย ถ้ามันโดนไฟเผาเนี่ย ของทั้งหมดก็จะไม่หายไป อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกเกาะนะคะ นี่ค่ะ เราเอาเรียงออกมาแล้ว เกาะเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ อันแรกนะคะ เกาะหน้าตาก็จะเป็นแบบเดิมเลย เออ รูปหาย อันนี้ก็จะเป็นเกาะโซ่นะ เมื่อกี้เกาะหนังเราลืมใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะทองแดง หน้าตามันก็โอ้ดีขึ้นนะคะเนี่ย อันต่อไปก็จะเป็นเกาะเหล็กค่ะ โอ้หน้าตามันก็แบบ สละสะสวยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นเกาะเพชรค่ะ ซึ่งเกาะเพชรเนี่ยมันสวยมากๆ แล้วก็มีผ้าคลุมข้างหลังด้วยเป็นผ้าคลุมคริสต์มาสนะคะ นี่โอ้โหน่ารักมากๆเลย อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟนะคะ จะเป็นแบบใหม่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบระดับสูงระดับกลางบลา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  อันนี้ก็จะเป็นหม้อ แล้วก็หม้อหิน หม้อเขาเรียกว่าอะไร หม้อสูงๆอะ หม้อ หม้อนั้นอะ อันนี้เราจะต้องวางตรงนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งจุดไฟนะ ให้วางก่อน แล้วเราค่อยๆจุดไฟทีหลังนะคะ มันก็จะใส่ได้ ไม่ใช่ว่าจุดไฟก่อนแล้วก็ใส่เลยนะคะ มันก็จะใส่ไม่ติดนะคะ นี่เวลาเราใส่เข้าไปเราก็จะใส่อาหารตรงนี้เลยนะคะ วัตถุดิบก็ใส่อะไรตรงนี้เลย นะคะ ไปต่อกันที่ อันต่อไป นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตาเผานะคะ ก็จะมีระดับต่ำ ระดับกลาง กับระดับสูงนะคะ เป็นระดับไปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของจักรวาลมินิ เวลาเราเริ่มเกมในโหมดผจญภัยเนี่ยทุกคนอ่ะก็จะได้มานะคะ มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็เป็นเนื้อเรื่องของ จักรวาลมินิแต่ก่อนที่มันเกิดขึ้นมา แล้วก็นีนี่กับคาค่าเนี่ย คาคาเนี่ยเป็นหัวหน้าเผ่า เอ้ย ไม่ใช่ เป็นจุดเริ่มต้นของโหมดผจญภัยค่ะ เมื่อกี้พูดผิด หัวหน้าเผ่ามันอีกคนนึงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีความชั่วร้ายเข้ามานะคะ ก็ทำให้เกิด monster หรือว่าเงาจิตมายาอะไรพวกนี้นะ มาต่อกันที่อันต่อไป อันนี้ก็แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นไอสีกลมๆ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อันนี้มันเปลี่ยนรูปรูปใหม่แล้วนะคะ เป็นหน้าตาใหม่ มาถึงกันที่อันสุดท้ายก็คือขั้นตอนการปลุกบอสนะคะ อันแรกเลยนะคะ สีเขียวให้ใส่ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปนะคะ ก็จะหาได้จาก ต้นละอองดาวที่อยู่ป่าดงดิบนะ อันสีส้มก็จะใช้ดาบเพลิงแตกหักนะคะ มันจะอยู่ที่นรกนะ ให้เราไปสู้กับมังกร มันจะอยู่ตรงนั้นเลยนะ อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่มันอยู่ในอวกาศ เราต้องสู้กับบอสให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะได้เป็นใส่อันสีม่วงนะคะ และก็จะเป็นการอัญเชิญบอส เงาจิตตมายาออกมานะคะ หรือว่าบอสว่างเปล่านั่นเองนะคะ บอสแห่งความว่างเปล่าเนาะ บอกเลยว่าตัวนี้ อย่างที่เคยบอกไปในสปอยครั้งแรกนะคะ คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าใน อี พี นี้ที่เรามาบอกอีกก็คือ อี พี เนี้ย อี พี ที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้มาสอนนะคะ อี พี เนี้ย เรามาสอนปลุกบอสเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมิวทำคลิปต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูสปอยคลิปหน้านะคะ เพราะว่ายังสปอยไม่หมดนะคะ ยังมีอีก เยอะเลยค่ะ เพราะว่าอัปเดตนี้เป็นเป็นอัปเดตที่แบบ โอ้โห แบบของมาเยอะมาก ก็มาจากเซิร์ฟจีนเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ